สวัสดีครับ เพจรถบ้านมือสองกลับมาแล้วครับ หลังจากห่างหายไป 10 วันครับผม มาด้วยคันนี้ครับ เป็นสีดำนะครับมิตซูบิชิครับแลนเซอร์ซีเดีย GLX ครับ เกียร์ออโต้ครับ ทะเบียนสวยๆ 3575 นครราชสีมาครับผม คันนี้เป็นปี 08 ครับ 2008 เป็นสีดำ ไฟท้ายจะมีแต่งโฉบเฉี่ยวมาครับ เป็นเลนดำครับ ตัดส้มครับผม เป็นชุดแต่งเข้ามาเลยครับ จากมิตซูบิชิ แม็กเดิมครับ ยางพอใช้ได้ครับผม สีก็มีริ้วรอยนิดนึงครับ 80% ครับ เงาวับ 80-90% ครับ รอบคันก็ มีแม็กเดิมโรงงานครับผม ไฟหน้าก็แต่งโฉบเฉี่ยวมาครับ เป็นเลนดำครับ ดำส้มครับผม กระจังหน้ามิตซู สวยครับ เงาวับเลยครับ อันนี้ สีก็ 80-90% ครับ เงาวับครับ ภาษี 69 เต็มปีครับ มีนา 69 รอบคันก็สวยครับ อันนี้ก็รถหลักหมื่นคุณภาพหลักแสนเหมือนเดิมครับ ผม มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในโอ้โหก็เบาะเป็นสีครีมครับผม เบาะหนังเดิมโรงงานเลยครับ ไมล์ 230,000ครับ 9,000 เกียร์ออโต้คอนโซลลายไม้ครับผม สวยเลยครับ คันนี้ เดิมๆเลยครับ หลังคา แอร์เย็นเฉียบครับ วิทยุใช้ได้ ปรับกระจกไฟฟ้าครับ ตัวปรับกระจกไฟฟ้า เซ็นเซอร์ถอยครับ คันนี้ได้พิเศษมีติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังมาแล้วครับ เอ๊ะอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดครับ ก็เดิมๆเลยครับคันนี้เป็นลายไม้ครับ ตัวพิเศษ ด้านหลัง เดิมครับ สภาพอาจจะเสื่อมโทรมจากการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยครับ เบาะจะมีสีดำ ภายใน สวยกิ๊บครับ แอร์เย็นเฉียบ เกียร์ออโต้ครับ อุปกรณ์ใช้ได้ครบครับ เบาะเดิมโรงงานครับ สวยครับคันนี้ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ โดยรวมถือว่าสภาพดีอยู่ครับรถขนาดนี้ ครับผมก็โอเคครับคันนี้ Mitsubishi Lancer Cedia GLX ปี 2008 ครับผม ได้สีดำเงางามครับ